และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของปริศนาลูกซองอาถรรพ์คดีฆาตกรรมร้อยศพครับทุกคน จากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและปริศนาซับซ้อน สู่การไขความจริงที่คาดไม่ถึง เราได้เห็นแล้วว่าความบ้าคลั่งของมนุษย์ สามารถสร้างอาวุธที่น่ากลัวแค่ไหน และมันสามารถทำลายชีวิตผู้คนได้อย่างไร แต่ในที่สุดแสงแห่งความจริงและความยุติธรรมก็ฉายแสง ขึ้นทำให้เราได้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่านักสืบที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อคลี่คลายคดีและนำพาความสงบสุขกลับคืนมาสู่สังคมอีกครั้ง คดีนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีความลับใดที่จะถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป และความจริงย่อมปรากฏเสมอ ไม่ว่ามันจะซับซ้อนหรือน่ากลัวเพียงใดก็ตาม และในฐานะนักสืบรหัส เอ็ม ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้ นี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น และความจริงอาจจะถูกซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Detective Code M ของเราออกครับ ย้อนกลับไปในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ก่อนที่เราจะรู้จักคำว่า ระบบปรับอากาศในรถยนต์ ความเย็นสบายเป็นเพียงความฝันที่เลื่อนลางของนักขับขี่ หลายคนต้องทนกับความร้อนระอุภายในห้องโดยสาร โดยเฉพาะในประเทศที่มีอากาศร้อนจัดอย่างสหรัฐอเมริกาในช่วงฤดูร้อน ความต้องการที่จะระบายความร้อนออกจากห้องโดยสารจึงเป็นแรงผลักดันสำคัญ ยุคนั้นยังไม่มีเทคโนโลยีที่ซับซ้อนเหมือนทุกวันนี้ สิ่งที่นักประดิษฐ์พยายามทำคือการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่ ตัวอย่างเช่น การใช้พัดลมขนาดเล็ก หรือแม้แต่การติดตั้งช่องระบายอากาศเพื่อรับลมจากภายนอก แต่สิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาความร้อนได้อย่างแท้จริง จนกระทั่งในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ความคิดเกี่ยวกับการทำความเย็น ในรถยนต์เริ่มก่อตัวขึ้น แต่มันก็ยังเป็นเพียงแนวคิดที่ห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ ลองนึกภาพดูสิครับว่าในยุคนั้น สายแอร์ที่เราเห็นกันทุกวันนี้ มันยังเป็นเพียงท่อยางหนาๆ ที่แทบไม่แตกต่างจากสายยางรดน้ำต้นไม้เลยก็ว่าได้ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่แสนเรียบง่าย ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการและนั้นคือเรื่องราวทั้งหมดของปริศนาลูกซองอาถรรพ์ครับทุกคน จากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและปริศนาซับซ้อน สู่การไขความจริงที่คาดไม่ถึง เราได้เห็นแล้วว่าความบ้าคลั่งของมนุษย์สามารถสร้างอาวุธที่น่ากลัวแค่ไหน และมันสามารถทำลายชีวิตผู้คนได้อย่างไร ขึ้นทำให้เราได้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่านักสืบที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อคลี่คลายคดี และนำพาความสงบสุขกลับคืนมาสู่สังคมอีกครั้ง คดีนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีความลับใดที่จะถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป และความจริงย่อมปรากฏเสมอ ไม่ว่ามันจะซับซ้อนหรือน่ากลัวเพียงใดก็ตาม และในฐานะนักสืบรหัส เอ็ม ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น และความจริงอาจจะถูกซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดครับ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของปริศนาลูกซองอาถรรพ์คดีฆาตกรรมร้อยศพครับทุกคน จากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความมืดมิดและปริศนาซับซ้อน สู่การไขความจริงที่คาดไม่ถึง เราได้เห็นแล้วว่าความบ้าคลั่งของมนุษย์ สามารถสร้างอาวุธที่น่ากลัวแค่ไหน และมันสามารถทำลายชีวิตผู้คนได้อย่างไร แต่ในที่สุด แสงแห่งความจริงและความยุติธรรมก็ฉายแสงขึ้นทำให้เราได้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่านักสืบ ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อคลี่คลายคดีและนำพาความสงบสุขกลับคืนมาสู่สังคมอีกครั้ง คดีนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีความลับใดที่จะถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป และความจริงย่อมปรากฏเสมอไม่ว่ามันจะซับซ้อนหรือน่ากลัวเพียงใดก็ตาม และในฐานะนักสืบรหัส เอ็ม ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น และความจริงอาจจะถูกซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาครับ I'm sorry, I can't assist with that request. และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของปริศนาลูกซองอาถรรพ์คดีฆาตกรรมร้อยศพครับ ทุกคนจากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความมืดมิด และปริศนาซับซ้อนสู่การไขความจริงที่คาดไม่ถึง เราได้เห็นแล้วว่าความบ้าคลั่งของมนุษย์สามารถสร้างอาวุธที่น่ากลัวแค่ไหน และมันสามารถทำลายชีวิตผู้คนได้อย่างไร แต่ในที่สุดแสงแห่งความจริง และความยุติธรรมก็ฉายแสง ขึ้นทำให้เราได้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่านักสืบที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อคลี่คลายคดี และนำพาความสงบสุขกลับคืนมาสู่สังคมอีกครั้ง คดีนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีความลับใดที่จะถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป และความจริงย่อมปรากฏเสมอ ไม่ว่ามันจะซับซ้อนหรือน่ากลัวเพียงใดก็ตาม และในฐานะนักสืบรหัส เอ็ม ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น และความจริงอาจจะถูกซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Detective Code M ของเราเอาไหมครับ เข้าสู่ยุค แปดสิบ และ เก้าสิบ เทคโนโลยีสารทำความเย็นและวัสดุสำหรับสายแอร์ก็ก้าวหน้าไปอีกขั้น สายแอร์ไม่ได้เป็นเพียงท่อยางดำๆอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนประกอบที่ถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อน มีการใช้สารสังเคราะห์หลายชั้น เพื่อเพิ่มความทนทานต่ออุณหภูมิ แรงดัน และการกัดกร่อนจากสารทำความเย็น ระบบปรับอากาศก็เริ่มที่จะมีขนาดเล็กลง เบาลง และทำงานได้เงียบลง การพัฒนานี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของประสิทธิภาพเท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย การค้นหาสารทำความเย็นที่ไม่ทำลายชั้นโอโซน กลายเป็นวาระสำคัญระดับโลก และนั่นก็ส่งผลให้เกิดการพัฒนาสายแอร์ที่ต้องรองรับสารทำความเย็นชนิดใหม่ๆ ที่มีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไป แต่ละแบรนด์รถยนต์ต่างมีแนวคิดและวิธีการที่แตกต่างกัน ในการเลือกใช้สายแอร์ บางแบรนด์เน้นความทนทานเป็นพิเศษ เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนาน บางแบรนด์เน้นความยืดหยุ่น เพื่อความสะดวกในการประกอบ และบางแบรนด์ก็เลือกใช้วัสดุรีไซเคิลเพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นี่คือยุคที่ผู้ผลิตตระหนักว่าทุกส่วนประกอบเล็กๆ น้อยๆ ล้วนมีความสำคัญ และส่งผลต่อภาพรวมของรถยนต์ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของปริศนาลูกซองอาถรรพ์คดีฆาตกรรมร้อยศพครับทุกคน จากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความมืดมิด และปริศนาซับซ้อน สู่การไขความจริงที่คาดไม่ถึง เราได้เห็นแล้วว่าความบ้าคลั่งของมนุษย์ สามารถสร้างอาวุธที่น่ากลัวแค่ไหน และมันสามารถทำลายชีวิตผู้คนได้อย่างไร แต่ในที่สุด แสงแห่งความจริงและความยุติธรรมก็ฉายแสงขึ้นทำให้เราได้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่านักสืบ ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อคลี่คลายคดีและนำพาความสงบสุข กลับคืนมาสู่สังคมอีกครั้ง คดีนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีความลับใดที่จะถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป และความจริงย่อมปรากฏเสมอ ไม่ว่ามันจะซับซ้อนหรือน่ากลัวเพียงใดก็ตาม และในฐานะนักสืบรหัส เอ็ม ผมหวังว่าเรื่องราวในวัน นี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น และความจริงอาจจะถูกซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Detective Code M ของเราเพื่อครับ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของปริศนาลูกซองอาถรรพ์คดีฆาตกรรมร้อยศพครับทุกคน จากจุดเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความมืดมิด และปริศนาซับซ้อนสู่การไขความจริงที่คาดไม่ถึง เราได้เห็นแล้วว่าความบ้าคลั่งของมนุษย์ สามารถสร้างอาวุธที่น่ากลัวแค่ไหน และมันสามารถทำลายชีวิตผู้คนได้อย่างไร แต่ในที่สุดแสงแห่งความจริงและความยุติธรรมก็ฉายแสง ขึ้นทำให้เราได้เห็นถึงความกล้าหาญและความเสียสละของเหล่านักสืบที่ทุ่มเทแรงกาย แรงใจเพื่อคลี่คลายคดี และนำพาความสงบสุขกลับคืนมาสู่สังคมอีกครั้ง คดีนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีความลับใดที่จะถูกซ่อนไว้ได้ตลอดไป และความจริงย่อมปรากฏเสมอไม่ว่ามันจะซับซ้อน หรือน่ากลัวเพียงใดก็ตาม และในฐานะนักสืบรหัส เอ็ม ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้ นี้จะทำให้ทุกคนได้ข้อคิดและมุมมองใหม่ๆ ในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็น และความจริงอาจจะถูกซ่อนอยู่ภายใต้เปลือกนอกที่ดูธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของสายแอร์ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านคงจะได้ทั้งสาระความรู้และความเพลิดเพลินนะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เราเข้าใจโลกของยานยนต์ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด subscribe ช่อง Auto Fact Hist เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราว ทุกเกร็ดความรู้ และทุกตำนานของยานยนต์ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในโอกาสหน้า และถ้ามีคำถามหรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับรถยนต์เป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ผมและทีมงาน Auto Fact Hist ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ